5 ทริค iPhone ที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น โดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม ทริคแรกคิดเลขไวโดยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขค่ะ แค่ปัดซ้ายหนึ่งทีหลังจากนั้นก็ใส่เลขที่ต้องการไปเลยนะคะ ก็จะได้เลขที่เราต้องการแล้วนะคะ ว่าผลลัพธ์คือเท่าไหร่ วิธีนี้เขาใช้ได้หมดเลยนะคะ ทั้งบวกลบคูณหาร ไม่ต้องเข้าเครื่องคิดเลขแค่ปัดซ้ายก็ทำได้เลยค่ะ ทริคที่ 2 หาชื่อเพลงค่ะ เราก็แค่ไปที่การตั้งค่า เข้าไปที่ศูนย์ควบคุมนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาเลย จะมีคำว่าการจำเสียงเพลง เราก็กดบวกเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นไอคอนที่การจดจำเสียงเพลงแล้ว เราก็กดเลยค่ะ เพลงขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็ได้รู้ชื่อเพลงแล้วนะคะว่าเพลงที่เราต้องการเนี่ยคืออะไร ต่อมาเราจะใช้ iPhone สแกนเอกสารนะคะ บอกเลยว่าง่ายมาก วิธีทำเนี่ยก็แค่กดเข้าไปในแอปโน้ตแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กดเพิ่มโน้ตนะคะ แล้วก็กดตรงรูปกล้อง แล้วก็สแกนเอกสารได้เลย นี่แบบนี้เลยค่ะ พอเรากดบันทึกแล้วนะคะ ภาพก็จะมาอยู่ในโน้ตแล้ว และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เราสามารถส่งเอกสารนี้เป็นไฟล์ PDF ให้คนอื่นได้เลยค่ะ เพียงกดตรงนี้นะคะ มันก็จะแชร์ไปได้เลยค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปนี้ถ้าจะสแกนชีตเรียน เอกสารสำเนาต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ทริคต่อมานะคะ เราจะมาซ่อนรูปภาพกันค่ะ เรานะคะจะกดเข้าไปในรูปภาพเลย หลังจากนั้นก็เลือกภาพที่เราต้องการเลยนะคะ นี่บิงเลือกแล้ว หลังจากนั้นกดมุมซ้ายล่าง เลื่อนลงมาจะเจอคำว่าซ่อนค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วก็ซ่อนรูปภาพค่ะ เท่านี้รูปที่เราต้องการซ่อนเนี่ยก็หายไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหน รูปที่เราซ่อนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่อยู่ในอัลบั้มข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเขียนว่าซ่อนอยู่ เราก็กดเข้าไปเลย แต่ถ้าใครที่อยากซ่อนไปมากกว่านั้น ไม่อยากให้เห็นอันนี้เลยนะ มีวิธีง่ายๆค่ะ กดเข้าไปที่ตั้งค่า หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาเลยนะคะ ไปเจอคำว่ารูปภาพ หลังจากนั้นกดเข้าไปเลย เราจะเห็นคำว่าการซ่อนอัลบั้มปิดเลยค่ะ พอเราปิดแล้วกลับไปดู นี่อัลบั้มที่เราต้องการซ่อนมันหายไปแล้วค่ะ เท่านี้เราก็จะสามารถซ่อนรูปซ่อนอัลบั้มได้แล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ เราสามารถตั้งเวลาปิดเพลงหรือปิดวิดีโอได้ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบดูหนังหรือฟังเพลงก่อนนอนค่ะ เราเข้าไปที่นาฬิกาเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็กดคำว่านาฬิกานับถอยหลัง แล้วก็เลือกเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วเราก็กดเมื่อหมดเวลาเลื่อนลงมาเลย จะมีคำว่าหยุดเล่นนะคะ เรากดแล้วก็กดคำว่าตั้งค่ะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าเริ่มเลย เท่านี้นะคะ เมื่อครบเวลาเนี่ย เพลงหรือวิดีโอที่เราดูอยู่เนี่ยก็จะหยุดเล่น แล้วหน้าจอก็จะล็อกค่ะ ใช้ทริคตามนี้แล้วจะใช้ iPhone คุ้มขึ้นและใช้ชีวิตง่ายขึ้นแน่นอน ใครอยากให้แชร์ทริคอะไรเม้นบอกข้างล่างมาเลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย